สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นโคมไฟนะทุกคนเป็นขั้วหลอดไฟ E27 นะครับ แล้วก็มีรีโมทควบคุมด้วยทุกคน นี่มีรีโมทด้วยแต่ไม่มีถ่านมาให้นะ ต้องไปหาซื้อถ่านกันหน่อยนะครับ นี้จะเป็น 3A น่าจะเป็น 3A นะครับ จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปลั๊กหัวแบนนะครับ2หัวแบบนี้เราก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็น on off นะครับ on off แล้วก็เป็นรีโมทนะครับ อันบนน่าจะเป็นรีโมทนะ อันกลาง off แล้วก็ลงมาอย่างนี้ on อันบนน่าจะเป็นรีโมทนะครับ แล้วก็เป็น E27 แบบนี้นะครับ นี้เป็นรีโมทเป็นภาษาจีนหมดเลยนะ แต่ว่าไม่น่าอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแบบ15 นาทีก็คือเหมือนกับเขาดาวนะครับ เปิด 15 นาที อันนี้ 30 นาที อันนี้ 60 นะครับ แล้วก็อีก 2 อันเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูในคู่มืออีกทีหนึ่งนะ ไม่น่าจะใช้งานยากอะไร เดี๋ยวมาลองทดสอบดูการใช้งานกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ทุกคนนี้ก็ใส่ถ่านมาเรียบร้อยแล้วเป็น 3A นะครับ ใช้ถ่าน 3A เดี๋ยวมาลองทดสอบเลยนะครับ เสียบปลั๊กดูเลยปึ๊บใส่หลอดไฟขั้ว E27 ธรรมดานี่แหละครับตอนนี้เปิดสวิตช์ปึ๊บยังไม่ติดนะทุกคนเดี๋ยวผมปิดไฟอันหลักก่อนปึ๊บปิดไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ติดคือ เพราะว่าอยู่ตรงที่สวิตช์ตรงตัว O อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าผมกดลงมาด้านล่างก็คือการเปิดนะครับปึ๊บนี่คือการเปิดเห็นไหมถ้ากดไปตรงกลางก็คือปิดนะครับ แล้วถ้ากดไปอันบนก็เป็นสถานะรีโมทนะครับ สามารถที่จะใช้รีโมทได้นะครับพอเราใช้รีโมทก็คืออันสีแดงนี้ก็คือเปิดปิดใช่ไหมเปิดปิดนะครับ เปิดสีแดงนะครับ อันต่อมาก็จะเป็น มันจะเป็นแบบตั้งเวลาปิดนะเห็นไหม15 นาที 30 นาที 60 นาทีนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บเราต้องเปิดก่อนแล้วเราตั้ง 15 นาทีให้มันปิดปุ๊บว่ากระพริบทีนึงรับคำสั่งแล้ว 15 นาทีมันจะปิดใช่ไหมอันนี้ 30 นาที อันนี้ 60 นาทีนะครับ ส่วนอีก 2 อันที่เหลือนี่น่าจะเป็นเพิ่มกับลดไฟนะไออันสุดท้ายเนี่ยมันเป็นไฟหรี่จริงๆทุกคนมันจะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะเป็นแบบไฟกลางคืนใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นไฮไลท์ก็เหมือนกับอันนี้จะเป็นเพิ่มแสงกับอันนี้ลดแสงอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ยนะครับเราเปิดเรากด on แล้วใช่ไหมกด on ก่อนนะแล้วพอเรากดเปิดตัวนี้นะครับมันจะสว่างอยู่เหมือนกันแต่ว่าสว่างน้อยๆมากๆทุกคนมันจะแบบแทบจะเรืองๆแสงเลย มันจะมีความสว่างอยู่นิดหน่อยนะครับเอาไว้สำหรับตามไฟกลางคืนนิดเดียวแบบมันไม่ได้ให้มันถึงขั้นสว่างเข้าตาแต่ว่าพอจะมีแสงให้มองพอมองเห็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ปุ่มบนนี้ก็คือจะมี2ระดับก็คือสว่าง 50% มั้งเกือบ 50% นะครับแล้วก็อีกกดอีกทีนึงก็จะสว่างแบบเต็ม 100% ของเขานะครับตัวนี้แต่ตัวนี้สว่างประมาณแบบ 10% นะประมาณเกือบไม่ถึง 10% อ่ะประมาณ 5% อะไรแบบนี้สว่างแบบน้อยๆมากๆนะครับทุกคนปุ่มนี้นะครับก็ไปเลือกเอาต้องการใช้ความสว่างแค่ไหนกี่วัตต์นะครับ10 วัตต์8 วัตต์15 วัตต์อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะไฟ warm ไฟขาวก็ไปเลือกใช้กันนะครับผมอันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันสั้นๆนะครับ ว่ามันก็สะดวกดีนะสมัยนี้นะครับแล้วแต่การติดตั้งก็แล้วแต่เลยนะจะไปติดตั้งตรงไหนแต่ว่าคือจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันงอได้มันดัดได้ทุกคนสะดวกดีมากนะครับงอได้ดัดได้ก็แล้วแต่เลยแต่ว่าไปเสียบปลั๊กแล้วต้องการให้มันงอบิดออกมาลักษณะแบบไหนนะครับหลอดไฟจะใช้สว่างแค่ไหนก็ไปเลือกหาซื้อกันเอาได้นะครับในมีรีโมทก็สะดวกดีไม่ต้องลุกไปเปิดไปปิดไงใช่ไหมแล้วก็เอารีโมทกดปิดได้เลยนะครับสะดวกมากส่วนความยาวของทั้งชุดเนี่ยประมาณ20 เซนนะครับส่วนความยาวของก้านเนี้ย10 เซนอ่ะรีวิวกันสั้นๆประมาณนี้เลยอันนึงไม่ถึง100นะครับถูกมากๆเลยพร้อมรีโมทด้วยนะไม่ถึง100นะครับประมาณ 80-90 บาทเท่านั้นเองนะประมาณนี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขั้วหลอดไฟ E27 นะมีรีโมทควบคุมนะครับมีสวิตช์เปิดปิดที่ตัวแป้นมันได้มีสวิตช์เปิดปิดที่ตัวปลั๊กมันได้เลยที่เต้าปลั๊กมันนะครับเปิดปิดแล้วก็ใช้รีโมทก็ได้หรือจะใช้เปิดปิดที่สวิตช์ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ